ผักสะระแหน่นะคะ ต้นหอม ต้นหอมค่ะ สวัสดีค่ะ พ้อกับลูกสาวหล่าสาเกตุนครอีกนะคะ เช่นเคย มื้อนี้ โอ้ย อยากกินข้าวปุ้นซาว ข้าวปุ้นน้ำยาแบบง่ายๆ ของที่หาได้ อ่า ในครัวเรือนมื้อนี้ตอนนี้เด้อค่ะ ก็สิมีเนี่ยค่ะ อาญะอยู่นี่ หันก็ไปเก็บผักมาเป็นลักของเพิ่นมา อันก็ได้ข้าวปุ้นค่ะ นี่ข้าวปุ้น อือฮึ อันกระชาย นี่กระชายก็แช่แข็งไว้เด้ อันหัวฉิงไคร้ บักพริก ต้นหอม ต้นหอมนี่ ทั้งซื้อทั้งหลกมาบางหันน่ะ <laughs> นี่มีฮอดฮาก อันนี้ก็สิกินกับ อันลูกโดดก็มีเด้อค่ะ ลูกโดดนี่ บักพริกเขียว อือฮึ แล้วก็กระเทียม อันนี้ปลากระป๋องค่ะ ปลากระป๋อง แล้วก็ขาดบ่ได้ อันนี้ อันนี้กินกับเด้อค่ะ ขาดบ่ได้ค่ะ ปลาแดก สาวหล่า อือฮึ ต้มเอง สิเฮ็ดให้เบิ่งนะคะ
เบิ่งฮากเลาปวดเนาะ
อือฮึ ล้างผัก ล้างทำความสะอาดอย่างดีค่ะ ก่อนอื่น
เดียว
อันผักในสวนค่ะ อันบางหันว่าลักบ่ได้ลักเด้อค่ะ ไปเก็บมาซื่อๆของน้องเขา อนุญาตแต่โดนๆแล้วล่ะเทื่อเดียวก็เลยถือว่า อั่น อนุญาตมาตลอด <laughs>
กินก็บ่ทัน
ตอนนี้ล้างผักก่อนค่ะ เตรียม พริกแห้ง กระเทียม ต้องตำแหลก ตำพอบวบๆ หอม กระชาย สิเหี่ย ตำลงไปเลยค่ะ มีกระชายใส่หลาย แซ่บหลาย อือ ใส่ลงไป ครกก็น้อยน้อย ครก อั่น บ่แม่นครกอีหล่าเดะ ครก อั่น น้องเขามันน้อย บ่เป็นหยัง ตำแต่เกี่ยวได้อยู่ ค่ะ บ่ต้องตำแหลกเด้อ ตำพอบวบ ๆ อือฮึ สุดท้ายก็ใส่ อั่น ตะไคร้ หัวฉิงไคค่ะ ใส่ลงไป บ่ บ่ต้องตำให้มันแตก พอบวบ ๆ พอ ปลา ปลากระป๋อง
ปลากระป๋องปลากระแป๋งปลากระป๋อง
ใส่ลงไปปลากระป๋อง
เบิดแล้วตัวนี้
ต้มข้าวปุ้นค่ะ ต้มข้าวปุ้น ควันห่วยๆเลย ต้มน้ำเดือด น้ำเดือดแล้ว ค่ะ พอน้ำเดือด เดือดแล้วก็นี่ค่ะ ใส่ปลาแดก เปิดฝา โอ๊ย อั่น อีหล่าลืมเขย่า อย่าฟ้าวให้เขย่าก่อนมันสิได้แต่ อั่น เขย่านิดหน่อยค่ะ บ่แม่นกินแล้วไปเขย่าตัวเดะ สองทัพพี
อืม
โอ้ยหอม มาที่นี่กะ อันผงแซ่บจัก หนึ่ง พอละ แซ่บแล้ว
ผงมหัศจรรย์
เดือดแล้วกะ ลูกโดดนะคะ พริกหมักบักพริก ใส่ลงไป พริกแล้ว หอม โอ้ อ่ะเทโลด ใส่หมด ใบบักกูดอยู่ใส่บ่ หมดว่าใส่แล้วเด้อ มันจะแซ่บบ่ค่ะพี่น้อง โอเค ทานมันเดือดแล้วก็สิได้กิน เรียบร้อย แซ่บด้วย สาวหล่า ปลาร้าต้มเองนะคะ อันซิมเบิ่งจักหน่อยกัน ซิม อืม อ่าแซ่บแซ่บ เส้นข้าวปุ้น กำลังได้ที่
เบิดแล้วแหม เอา <laughs> ปื๊ดเต็มเต็มเข่ง
เสร็จเรียบร้อยค่ะมาเด้อจ้ะพี่น้อง ได้ข้าวปุ้นแล้วนี่ ข้าวปุ้น น้ำยา แล้วก็ผัก จากนี้ก็สิเป็น ที่การกินนะคะ <laughs> บักทั่ว อืม อืม ลูกโดด อืม แซ่บแซ่บแซ่บ เผ็ด โอ้ยกินก่อนค่ะพี่น้องอยากอายกิน อันคลิปนี้กะอัน ลูกสาวหล่า สาเกตุนครขอลาไปก่อน อันขออนุญาตแสบกันนะคะสวัสดีค่ะ